สวัสดีครับพบกับบ่าวเดครับอีสานคนไกลบ้านครับ มาล่องวาวพี่น้องจุฬา120เซน สีส้มนะครับผม ล่มเมียงดอกพี่น้องเอ้ยล่มไปคอยนะครับ
คือว่ามีแล้วบ่เนี่ย
มันสิเป็นมา เป็นบางเทื่อ แต่ว่าเป็นหยังถ้าดึงมือซื้อนะครับผม ล่มไปทางใดผม
เหยียบ เหยียบเสียกแล้วนะ
มาลองเบิ่ง พอลองกับพอได้ลองจักเทื่อ แต่ว่ากับพ่อจะขึ้นใจอยู่ครับ จักหน่อยจักข้าว เงินเสียไปครับ
ไปหนึ่งสองสาม ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้สมดุลดีมากเลยว่าวตัวนี้ ข้างบนบ่ค่อยมีลมนะจ้ะ โอ้ยสมดุลขนาดเลย ด้านบนจะไม่ค่อยมีลม เดี๋ยวเราไปเบื้องด้านหน้ากัน เที่ยงดีขนาดเลยว่าวตัวนี้ ว่าวเดี๋ยวจะจับเข้าเดี๋ยวบ่120เซน ลมบนบ่ค่อยมีแล้วค่ะ โอ้ วู้ จำเข้า